เป็นดราม่าเกี่ยวกับเสื้อนะครับผม เสื้อกาโร่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไซตามะทุกคนด้วยนะแจ๊ะก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรคนเดิมคนเก่าเพิ่มเติมก็คือคนเดิมแล้วก็คน ก็วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นร้อนนะ ซึ่งเป็นคล้ายๆดราม่านะ แต่ก็ไม่ใช่ดราม่าใหญ่อะไร เป็นดราม่าเกี่ยวกับเสื้อนะครับผม เสื้อกาโร่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ซึ่งดราม่านี้เกิดจากเออ มันก็ไม่ใช่ดราม่านะ มันเป็นประเด็นร้อนเลยแหละ ที่ผมเห็นในกลุ่ม Facebook แล้วก็พวก YouTube นะ เออ ใต้คอมเมนต์อะ YouTube ต่างๆนะแล้วมีคนแบบ เออ พิมพ์อะไรกันมากมายนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ใหญ่อะไร นั่นแหละ ก็เป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเสื้อนะว่า สายเติมเท่านั้นถึงจะได้นะ อืม แต่ผมว่ามันก็มีเอี้ยวนะ มีเอี้ยวตามความคิดผมนะ ประมาณนั้นนะ ซึ่งมันต้องสุ่มแปดรอบนะ ถึงจะได้เสื้อกาโร่แล้วก็ต้องใช้บัตรในการสุ่มนะ ซึ่งบัตรนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะ อืมยี่สิบสองปึกๆ นั่นแหละ เออ ก็เป็นประเด็นดราม่านะ แล้วแถมสุ่มครั้งหนึ่งอ่ะ มันไม่มีโอกาสได้เสื้อเลยครับ ดูครับ มันมีโอกาสได้แค่เศษเสื้อครับ ซึ่งเศษเสื้อนี่ต้องสะสมกี่อันวะห้าสิบอันครับ ถึงจะได้เสื้อหนึ่งตัว ซึ่งก็สุ่มไปเถอะครับห้าสิบอันครับ เออ ประมาณนั้น ก็นั่นแหละครับผม ก็ประเด็นร้อนก็มีประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้จะตั้งใจมาแบบเออ มาโจมตีเกมหรอกครับผม แต่ผมจะมาขอร้องนะ ว่าช่วยเอาแบบอืมไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอตัวซุ่มเนี่ย มามามาขายได้ไหมมาขายเป็นเพชรอะเออแต่แต่จริงๆมันก็มีขายนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยมันได้ฟรียังไงมั่งนะ ตัวนี้มันได้ฟรี บอกไว้ก่อนนะว่าผมเป็นสายฟรีนะครับผม เออ อันจริงๆเลยสายฟรีที่แท้ทรูเลยผมอะซึ่งผมจะมาขอร้องนี่แหละ ว่าตัวเนี้ยมันได้มาจากวิธีนะ ที่จะได้ก็คือว่า login ครับผม มันแจกสามใบนะครับผม ซึ่งแจกสามใบ แล้วสุ่มใช้กี่ใบ ใช้แปดใบครับผม อ่ะแจกสามใบแล้วใช่ไหม แจกอันเนี้ยสามใบแล้วไปดูที่ market นะ มันมีขายครับมีขาย แต่มันก็แพงอะ่ะ มีขายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะใช้เพชรซื้อไว้ ได้ทั้งหมดอีกสามใบครับผม เดือนหนึ่งได้ เดือนหนึ่งได้มา ซื้อมันซื้อเดือนหนึ่งมันซื้อได้สองครั้งก็ได้มาเท่ากับหกใบกลายเป็นเท่าไหร่เก้าใบแล้ว แล้วแต่ละเดือนอ่ะมันจะมีกิจกรรมมาเว้ย กิจกรรมได้พวกฤดูใบไม้ผลิอะไรประมาณเนี้ยใช่ป่าวะในกิจกรรมเนี้ยเออเนี่ยอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กิจกรรมต่างๆอ่ะที่เข้ามามันก็จะมีแบบให้เราแลกอีกสองใบนะกลายเป็นกี่ใบละเก้าสิบเอ็ดใบใช่ไหมประมาณนั้นนะ ถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดผมขออภัยไว้ด้วยนะ ก็แจกสิบเอ็ดใบ ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเออได้สิบเอ็ดใบต่อเดือน แล้วอันนี้มามันมารู้สึกว่าอันนี้จะมาเดือนละครั้งนะ ก็คือว่าสุ่มได้เดือนละครั้งครับ แล้วจะได้เหรอวะที่จะดองไว้ก็ต้องโอ้โห มันต้องใช้กี่ใบวะ เต็มที่ใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมคูณแป๊บนะ เดี๋ยวมาเจอกัน
Few moments later.
มาครับ เออต่อจากเมื่อกี้นะครับผมไปคูณมาแล้ว ซึ่งถ้าเราเก็บ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราสุ่มไปนะครับผม ทั้งหมดแปดรอบนะ สมมตินะ สมมตินะ รอบละแปดใบนะ เราจะต้องใช้ทั้งหมด หกสิบสี่นะ เพราะแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ แต่ผมว่ามันต้องสุ่มสิบใบมั้งแหละ เออ เพราะว่าใช่ปะหรือแปดใบตลอดผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยสุ่มเอาจริงๆเลยนะ ตั๋วไม่เคยพอ เออ ทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยผมเคยสุ่มประมาณครั้งสองครั้งเอง ประมาณนั้นนะ น่าจะครั้งเดียวเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้น ก็เท่ากับ เออ ใช้ทั้งหมด เออหกสิบสี่ใบนะ แต่ผมว่ามันน่าจะเกินว่ะเอาจริงๆนะ ความคิดผมนะแปดแปดหกสี่เออ แล้วเดือนหนึ่งมันได้สิบเอ็ดใบ ซึ่งเราต้องเก็บประมาณสัก หกเดือนได้หกสิบหกใบ ก็โอ้โหหกเดือน ครึ่งปีเลยนะเว้ยหกเจ็ดเดือนอะเก็บอะโอ้โหครึ่งปีเลยนะเว้ย ฝ่ายจะได้ ผมขอร้องเถอะครับ จี เอ็ม ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ ช่วยแบบเอามาขาย เอามาขายเหมือนตัวดำอะเอามาขายแบบเออ ก็ยังดีนะขายแบบไอเนี้ย ไอตรงเนี้ยไอขายตรงเนี้ยไอแบบ เออขายสองร้อยยี่สิบก็ได้ แล้วแต่ จี เอ็ม เถอะ ก็ประมาณนั้นนะ เพราะว่าผมก็สายฟรีคนนึงมันก็สู้ใครเขาไม่ได้อะเออ แล้วแถมเสื้อเนี่ย ที่จะเป็นสายเติมก็มันก็กระอักเหมือนกันนะเอาจริงๆเติมไปอะ มันกี่บาทเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะนั่นแหละผมผมไม่เคยเติมเอาจริงๆ มันแพงมากผมรู้อะ เดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ผมก็อยากจะขอร้องนะ แต่ก็ไม่ได้แบบจะมาโจมตีอันนี้จากใจนะอยากมาขอร้องว่า ช่วยเพิ่มใบหน่อยเออ ช่วงนี้มันขาดแคลน ไม่น่าเกี่ยวแล้ว นั่นแหละครับผม เออเดี๋ยวเรามาดูอันดับของผมนะไม่ใช่ไม่ใช่ อันดับแบบอันดับหนึ่งในเซิร์ฟผมอะว่าได้กาโร่สามดาวอย่างนะ อุปกรณ์อะ เออซึ่งอันดับหนึ่ง มกครับมกอีกแล้วครับมก อันดับสอง อุ้ยอันดับสอง อันดับสองครับ เน็ตช้าหน่อยครับ อันดับสองดูดิเซิร์ฟผมก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้จัดนะครับผม น่าจะแพงอะผมว่านะ น่าจะแพงเกินอะเออ ดูดิใครจัดบางอย่าง อันดับห้าไป ไม่มีนะครับ อันดับ นี้ไป มีปะวะ โหเน็ตเน็ตเน็ตอะไรเนี่ย เน็ตป้าวัดเข่ามาเนี่ย ยังไม่จัดนะครับผม อืม อันดับนี้นะ ดูครับ อันดับต้นๆของเซิร์ฟผมอะยังไม่จัดอะคิดเอามันแพงเกินขนาดไหนเนี่ย ซึ่งก็ประมาณนี้ครับผม อืม ผมว่ามัน มันเลื่อมนะเลื่อม งูเหลื่อมอะที่รัดอะ ไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยว ผมว่านะเออน่าจะแจกสักหน่อยครับผมเพราะว่าเห็นใจสายฟรีอย่างผมนะอืมผมฟรีตลอดครับผม ที่ไหนมีงานฟรีอะ แต่ จี เอ็ม ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับผมว่าแบบไม่เติมเกมอะไรอย่างนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะว่า ผมดูอันนี้ให้ให้คุณทุกวันนะเนี่ย free item อะผมดูทุกวันนะบอกไว้เลย เพราะว่าผมต้องการเพชรไง เอ้ยวันนี้ยังไม่ได้ดูนี่วะวันนี้ผมยังไม่ได้ดูเดี๋ยวดูให้ก่อนนะ
Few moments later.
โอเคครับผมเมื่อกี้ไปดูมาแล้วนะนี่ดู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 ผมดูให้ทุกวันนะ จี เอ็ม ไม่ต้องน้อยใจนะว่ามึงไอเด็กไอ มึงไม่เติมเกมเลยหรือไง ก็ขอโทษนะครับอืมไม่มีตังค์ครับเอาตรงๆเลยประมาณนั้นแต่ผมก็สนับสนุนนะเกมนี้แบบ นี่ครับทุกวันครับผมบอกเลยเอาเพชรครับเอาเพชรหน่อย ประมาณนั้นนะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรหรือว่าอะไรนะ ตั้งบอกไว้ก่อนนะไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีเกมอะไรอย่างนี้นะแค่มาบอกว่าขอร้องหน่อยเถอะครับเอาเข้ามากูหน่อยครับแต่ถึงผมไม่มีกาโร่ก็จริงนะแต่ผมก็อยากได้นะจริงๆ เสื้อกาโร่นะเก็บไว้เอาไว้ใส่นะวินเทจวินเทจไม่น่าเกี่ยวแล้วประมาณนั้นนะผมสำหรับคลิปนี้นะก็ เอออาจจะดู ผิดพลาดประการใดนะพูดอะไรผิดหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม เออตอนนี้ก็พลังล้านสองแสนแล้วนะเฮ้ยเออ แม่ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเจอกันคลิปต่อไปไปแล้วรักทุกคนนะผมจุ๊บๆนะ